ทุกคนเคยวาดไว้ว่าอยากจะไปทำงานประเทศเกาหลี จะไปยังไง ไปแล้วจะทำยังไง จะทำได้หรือเปล่า วีเกษตรมันหนักหรือเปล่า ถ้าคุณอยากรู้ว่าหนักหรือไม่หนัก เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูกัน เชิญครับ ไปกันครับ ไปล่าฝันกันบนดินแดนเกาหลีกันครับ
สวัสดีครับ สร้างนิมอันนี้เจ้านายผม โคตรหล่อเลยเยโปโยสร้างนิม
คนเราเกิดมามันไม่ได้สบายตั้งแต่เริ่มต้นหรอกครับ มาเกาหลีก็ต้องรู้จักคำว่าสู้สถานเดียว บางครั้งงานหนักก็มีงานเบาก็มี บางคนก็บอกว่างานวีอย่ามาเลย วีเกษตรอย่ามาเลย มันหนักเหลือเกินไม่ต้องมา เรามาเพื่ออะไร เรามาเพื่อครอบครัว จะหนักจะเบา หรือยังไงก็ช่าง แต่เราก็ต้องมาเพื่อครอบครัวทั้งนั้น ให้มาเกาหลีให้ได้ก่อน แล้วคุณจะรู้ว่างานเกาหลีมันก็ไม่แตกต่างจากบ้านเราหรอก แต่เงินเดือนมันแตกต่างกว่าบ้านเราเอง คุณลองคิดดูอยู่ไทย คุณทำงานแทบเป็นแทบตาย อยู่ที่ไทยเงินเดือนห้าหมื่นคุณหาได้หรือไม่แค่เดือนเดียว แต่ถ้าหากคุณมาเกาหลี เงินเดือนเดียว เงินเดือนห้าหมื่นบอกตามตรงว่าสบายมากๆเลยสำหรับคนที่มาทำงานในเกาหลีนะครับ บางคนมาทำงานในเกาหลีอยู่จนรวย อยู่จนเป็นเศรษฐี อยู่จนเป็นอาเฮีย อยู่จนออกรถ ซื้อที่ทำบ้าน บอกตามตรงว่า รวยเป็นรวยสถานเดียว คุณจะได้ทั้งเงินก๊กมินเงินแดจังกึม สัญญาจ้างของของคุณมาสามปีคุณก็ต่อได้ หนึ่งปีสิบเดือน ผมก็คงจะว่าอย่างนั้นเนาะ หนึ่งปีสิบเดือน ถ้าคุณอยากมาเกาหลี ผมก็อยากให้คุณไปร่ำเรียน ไปศึกษา อ่า มันมีหลายโรงเรียนที่เรียนที่เปิดสอน ก็โรงเรียนที่ผมเคยเรียนก็ชื่อโรงเรียนกัญญากรบริรักษ์และภาษา อ่า คนที่เป็นผอ.ก็เป็นอาจารย์ชัยนะครับ แล้วก็อาจารย์นาง ต้องบอกเลยว่าโรงเรียนนี้ก็ถือว่าดีนะครับ อยู่ติดโรงเรียนมรามสองนะครับ เป็นโรงเรียนที่ผมเคยเรียนมาก่อน ต้องบอกว่าท่านให้บริการอย่างดีมากเลยนะครับ คุณไม่ต้องห่วงว่าคุณจะมายังไง คุณจะอยู่ยังไง คุณจะทำได้หรือเปล่า รอให้มาก่อนเถอะครับ คุณจะบอกว่า โอ้ นี่หรือคือเมืองสวรรค์เกาหลี ใครๆที่เขาอยากมากันจริง คนเราทุกคนผ่านชีวิตแย่ๆมาเยอะ บางครั้งก็เจออุปสรรค สำหรับคนที่สู้ชีวิต ที่แม้ว่ามันจะเหนื่อยยากแค่ไหน เชื่อเถอะว่าในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ไม่มีทางออก ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ หากคุณเชื่อว่า คุณสามารถทำได้ นั่นก็เท่ากับว่า คุณก็ทำสำเร็จแล้วไปครึ่งหนึ่ง ส่วนตัวผมนั้นมาวีเกษตรเกาหลี ได้มาทำงานฟาร์มหมูนะฮะ งานที่ผมทำก็มีให้อาหารหมู เอ่อ แต่ก็งานก็ไม่หนัก อะไรมากมายนะครับ แต่สำหรับใครหลายๆคนก็มองว่ามันอาจจะหนักนะครับ แต่สำหรับผม ผมบอกคำเดียวว่า ถึงมันจะหนัก แต่มันก็หนักเท่ากับกับคำว่าแบกครอบครัว หรอกครับ การแบกครอบครัวนั้นถือว่าหนักสุดๆนะครับ แบกทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะทำยังไงอ่ะ คุณจะทำยังไงเพื่อให้ครอบครัวของคุณมีความสุข มีเงินใช้ มีบ้าน มีรถ มีในสิ่งที่ มีในสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปก็เป็นการโยกอาหารให้กับ แม่พันธุ์หมูนะครับ ก็โยกก็เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากมาย เราก็โยกอย่างเดียว ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเก็บขี้หมูกวาดขี้หมูนะ ก็มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นงานยากอะไรมากมายนะ ก็เป็นงานสบายสำหรับ คนเลี้ยงหมูเนาะ <laughs> สำหรับท่านทั้งหลายที่อยากมาเกาหลีนะฮะ ท่านก็ดูเอาว่าผมทำยังไงนะครับ ส่วน ส่วนตรงนี้ที่ผมทำนี่ก็เก็บขี้หมูในห้องคลอด ก็ วันแรกที่ผมมานี่ผมบอกคำเดียวว่า ผมอยากจะลาออกเลย มาทำงานฟาร์มหมู แต่ผมก็ทนอยู่เพื่อครอบครัวของผม ถึงขี้หมูมันจะเหม็น แต่ก็ต้องบอกกับตัวเองว่าสู้นะเว้ย สู้เพื่อพ่อ สู้เพื่อแม่ สู้เพื่อคนที่เรารัก สู้สู้เว้ย ไหนๆเรามาแล้ว เราไม่ได้รวยตั้งแต่เกิดนี่ เราเกิดมาจนนี่ เราอยากมีกับเขานี่ เราอยากมีบ้านนี่ เราอยากมีรถนี่ เราอยากมีเงินนี่ เราอยากมีที่นี่ ท่องเขาไว้เว้ย สู้เว้ย สู้สู้ ท่องเขาไว้ ผมก็ท่องแบบนี้มาตลอด เวลาทำงานเหนื่อยล้า ท้อแท้ หมดกำลังใจ เราก็โทรกลับบ้าน ก็ไปคุยกับพ่อกับแม่ เห็นพ่อเห็นแม่ยิ้ม วันนี้กินข้าวกับ กับอะไร วันนี้มีเงินใช้หรือยัง เงินหมดยัง ถ้าคุณได้ยินคำว่า กินข้าวอิ่ม เห็นพ่อแม่ดู อ่า อุดมสมบูรณ์ อยู่ดีกินดี แล้วคุณมีความสุขไหม ทุกๆคนก็คงจะคิดเหมือนผมแหละ ก็อยากให้พ่อแม่มีความสุข ก็อยากให้พ่อแม่อยู่สบาย ต่อไปครับก็เป็นการ ย้ายแม่หมูเอาเข้ามาในซองนะครับ ก็ย้ายตั้งแต่ ซองบนลงซองล่าง ก็ย้ายอยู่แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เราก็ย้ายเข้ามาใน คอกคลอดนะฮะนะครับ ชีวิตไม่ใช่ปัญหาที่ต้องการคำตอบ แต่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง บางครั้งคนเราก็ต้องลบ บางสิ่งบางอย่างลบออกไป เพื่อมุ่งสู่ไปข้างหน้า เพื่ออนาคตที่ดี ผมหวังว่าคลิปนี้ก็พอจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ พอจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจมาวีเกษตรนะครับ มันก็ไม่แย่เสมอไป แล้วแต่รอบของมัน บางครั้งก็จะเป็นรอบอุตสาหกรรม รอบก่อสร้าง รอบเกษตรนะครับ แล้วแต่รอบใครรอบมัน ถ้าใครมารอบเกษตรก็ขอให้สู้ชีวิตนะครับ มันไม่หรูหราเหมือนกับอุตสาหกรรม กฎเกณฑ์ก็แตกต่างจากอุตสาหกรรม วันหยุดก็แตกต่างจากอุตสาหกรรม คิดเสียว่าเรามาเพื่อครอบครัว มาเพื่อกับคนที่เรารัก บางครั้งสัญญาจ้างก็ไม่ตรงตามที่เราต้องการก็มีนะครับ สัญญาจ้างออกมาอีกแบบหนึ่ง พอมาถึงหน้างานก็ไปอีกแบบหนึ่ง สู้ๆนะครับ น้องๆคนไหน พี่ๆคนไหนที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ หรือกำลังศึกษาอยู่ หรือกำลัง ค้นหาอยู่ว่างานเกษตรมันหนักหรือเปล่า ผมอยากให้ท่านดูสิ่งที่ผมทำตอนนี้นะครับ บางฟาร์มก็ดี บางฟาร์มก็ไม่ดี อันนี้ผมก็ไม่ขอพูดถึงนะครับ ก็ดูเอาก็แล้วกัน เพราะส่วนมากคนที่มาวีเกษตรนั้น ก็ถือว่าก็ ก็รวยกันเยอะนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้หรูหราเหมือนกับอุตสาหกรรม ถ้าเป็นอุตสาหกรรมเงินเดือนอย่างน้อยก็ได้ประมาณ สามถึงสี่ ล้าน แต่ถ้าเป็นเกษตรก็เงินเดือนก็ตามกรมก็ล้านแปดก็ตามกรมนี่แหละครับ ถ้าเป็นก่อสร้างก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ รวมทั้งโอ ทั้งได้เบี้ยขยุงขยันก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ บางคนมาก็เจอเจ้านายใจดี บางคนมาก็ไม่ได้เจอเจ้านายใจดี ต่อไปก็เป็นการผสมพันธุ์หมูนะครับ ที่ผมทำให้ท่านดูนี่ก็คือ เอาตัวผู้ขึ้นตัวเมีย ถ้าหากว่ามันแทงไม่เข้าเราก็ช่วยมันสักนิดหน่อยนะครับ ส่วนบางครั้ง งานก็มีการซ่อมบำรุงบ้างก็มี ซ่อมนิดๆหน่อยๆเราก็ช่วยกันไป อันนี้เราก็มาดูที่ลูกหมูนะครับ ก็มาเดินดูว่าลูกหมูเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า คอกน้ำรั่วหรือเปล่า อาหารเพียงพอไหม หมูป่วยหรือเปล่า ถ้าหมูป่วยแล้วก็เอายามาฉีดนะครับ ก็เดินดูแบบเนี้ย เดินดูแบบชิวๆนะครับ
คือเดินกลับมันหัวอ๋อยังรักเขา
ส่วนงานตอนนี้ก็เป็นการมัดสะดือหมูนะครับ ก็ต้องมัดมันถ้าหากว่าเราไม่มัดมัน มันก็ ลำไส้มันจะทะลุนะครับ แล้วก็จะมีการตัดฟันหมูนะครับ งานมันก็ไม่หนักหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นงานตุกๆจิกๆเฉยๆนะครับ งานก็โอเคก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็สู้ๆกันไปนะครับ ไหนๆก็มากันแล้ว
แม่งยาตัดกันไง
พอตกตอนเย็นก็เป็นการผสมเทียมนะครับ เราก็ล้าง ให้มันสะอาดนะครับ งานก็เป็นลักษณะแบบนี้นะ ท่านก็ดูเอากันแล้วกันงานที่ผมทำนะ คุณคิดว่างานที่ผมทำนี่หนักหรือเปล่านะครับ ส่วนงานที่หนักนี่ผมไม่สามารถที่จะเอามาลงได้นะครับ มันก็มีงานหนักบ้างนะครับ ก็ ก็ที่ทำอยู่นี้ผมก็แอบแอบเจ้านายถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อเอามาให้ท่านทั้งหลายได้ดูนะฮะว่างานวีเกษตรนี้เขาทำกันแบบนี้นะครับ เกษตรเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับพี่น้องคนไหนที่อยากมาทำงานประเทศเกาหลีนะครับ ก็ให้ศึกษาเล่าเรียน ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ จะได้ไม่โดนหลอกนะครับ ก่อนจะจากกันก็ขอฝากโรงเรียนกัญญากรบริรักษ์และภาษานะครับ ตั้งตั้งอยู่เอ่อ ติดอยู่กับโรงเรียนมรามสองนะครับ ก่อนจากลาก็ขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอให้พระคุ้มครองท่านปราศจากโควิด ทุกโรคทุกภัย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละพลังปฏิภาณสมบัติ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ